ยินดีต้อนรับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ดชาแนลไม่รู้กัปตันเป็นอะไร
วันนั้นนะเราอีกทีหนึ่งวันนั้นมีคนโทรมาขอความช่วยเหลือ ขอความอนุเคราะห์จากทีมงานสายบุญของเรานะครับ จิตอาสาของเรานะ เพิ่นเป็นผู้พิการนะครับ อยู่อย่างยากยากลำบากเนาะนะครับอยากขอความช่วยเหลือนะเผื่อมีอะไรที่เราช่วยได้นะครับวันนี้นะครับเราทำภารกิจบ้านยายนางเสร็จนะวันนั้นเขาโทรมาตอนที่เราทำบ้านยายนางอยู่ครับเราทำภารกิจทุกอย่างเสร็จแล้วบ้านยายนาง
กัปตันเนี่ย
นะเราพร้อมที่จะเดินทางไปทำอีกหลังต่อไปได้แล้วนะแต่ว่าเราจะพักก่อนนะแต่ว่าวันนี้เราว่างเนาะทุกคนว่างนะทุกคนก็เห็นด้วยที่จะไปดูบ้านหลังที่เขาโทรมานะครับ แต่ว่าเราจะไปดูเฉยๆนะมันก็ไกลอยู่เมื่อกี้ผมก็เลยโทรไปสอบถามข้อมูลเบื้องต้น ว่าอยู่กันกี่คน มีผู้หญิงผู้ชายกี่คนนะฮะเบื้องต้นเท่าที่สอบถามนะน่าจะอยู่กับตายายนะคนนี้นะน่าจะเป็นพิการนะน่าจะพิการนะครับ แล้วผมก็เลยว่าจะเตรียมสิ่งนี้ไปมอบเบื้องต้นให้ก่อน
มันมีขา
นะครับ ซึ่งของที่เราจะ
สมองไปหมดแล้ว
ช่วยเบื้องต้นเนี่ยก็ไม่ค่อยมีพวกข้าวสารอาหารแห้งเนี่ยเราไม่มีเนาะนะครับ เราก็เลยเอาของที่เรามีเนี่ยเอาไปมอบให้เบื้องต้นไปก่อนเนาะนะเพราะเราไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ก็จะเป็นเสื้อผ้าเนาะ
อะไรโดนแล้ววะ
อันนี้ก็
ก่อนนะ FC
อันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าผู้หญิงผู้ชายนะเป็นเสื้อผ้าผู้ชายเนาะเราเอาไปให้เพื่อนเลือกเลยเนาะดีไหม
เพื่อนอยู่กี่คนนะ
เพื่อนมีผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่งเราก็เลยว่าจะเอาเสื้อผ้าที่เรามีอยู่เนี่ย เอาไปมอบให้เพื่อนเบื้องต้นไปก่อนเออเราไม่ได้มีพวกข้าวสารอาหารแห้งไปมอบให้เนาะนะครับเอาเท่าที่มีก่อนเนาะอ่ะเอาขนขึ้นรถเลย
อะไรติดหูผม
หรือว่าจะเอาตัวนี้ตัวใหญ่
มีนะมีแต่หูติดหู
เอาอันเดียวบอก
เอาสองอันดิ
นั่นกล่องด้วย
เอาเป็นลังนี้ด้วย
อันใหญ่ผมเอา
อันนี้เป็นเสื้อผ้าผู้ชายนี่เสื้อผ้าผู้ชาย
ผู้ใหญ่
อะไรเหรอ
ใช่
เฮ้ยอ่านยังไงว่าเป็นผู้ชายเดี๋ยวจะหาผู้ชายก่อน
มันไม่มีไรเสื้อผ้าผู้ชายไม่ค่อยมี
จะดูถุงที่เสื้อสีชมพูนั่นน่ะ
ผมเดินไปผมก็เห็นแล้วนี่
ไหนเหรอ
ตรงมือผมนี่นี่
นี่เหรอ
เออ
นู่นสีชมพูนั่นน่ะ
อันนั้นก็ใช่นะ
ชายบ่นี่งั้นเอาชายไป
พี่นาย
ถุงอะใช่แต่ข้างในไม่รู้ใช่ป่ะ
ถุงนั้นน่ะเสื้อสีชมพูน่ะเสื้อคอปกเยอะ
นี่เหรอ
ตรงโน้นตรงโน้นตรงใต้ที่นอนน่ะ
ชมพูอ่ะ
ใต้ที่นอนเสื้อ
เสื้อ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อหญิงบวกชาย ผมเห็นแต่ชายข้างหลังเมื่อกี้อันนี้หญิงบวกชาย เออนี่เสื้อผ้าเด็ก
เอา
เขาไม่มีแดง ว่าถุงเดียวแหละ
เอาตา แล้วเมื่อกี้คนที่เจ้าโทรไปและเสียงเด็กร้องไห้อ่ะ เขาคือใครเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน แต่เราถามเบื้องต้นเขามีเท่านี้
เขาอาจจะอยู่
ไปเราไปเท่านี้ก่อนก็ได้ปะ
เพราะว่าตัวนี้หญิงบวกชาย
เอาไปเผื่อเลือก
อาจจะเลือกได้ทั้งหญิงทั้งชายอยู่ กว่าแล้วแล้วก็คุณ
ง่วงนอน
อะไรถ่ายไปหาไป
อ้าว
หัวฟาดประตู
แล้วจะเอาไปทำไมพะโลพงาน
เอาไปให้เลือกเลยเหรอ
เอาไปเลือกหน่อย
โอ้ไอ้นี่ไม่ค่อยพอปัวเท่าไหร่
พอรู้กับงานอย่างนั้นเหรอ
เออ
กัปตันดีกว่า
สองสอง
สองดีกว่าไม่ไม่
คนละข้างดิมันหนักปานนั้น
เออไม่รู้จักช่วยกัปตันนี่ข้างหลังก็มาช่วยสิ
ผมว่าตรงนู้นไปไว้อยู่
กัปตันนี่ไม่ได้เรื่องเลย
พ่วงเพื่อนไปด้วยให้ได้เลยเนาะ
ต้องมีคนมีแนวร่วมนะ
อะไรกัดมือไม่รู้
ค่อยอยู่ค่อยยังไม่ใส่แล้วเสื้อตัวนี้น่ะ ไอปอนยิ่งหนัก โอ้โห
คำว่าไอ้
เลอแล้วผมไปเปลี่ยนอยู่ต้องห่วงหรอก
เมื่อเช้ายังไม่ได้ฟิตขนาดนี้เลยเพิ่งมาฟิตนี่
ยังไงต่อไหนทำหน้าเบ่งกล้ามดูสิ
ตานายจะอย่าอุบาทเด้อตานายเด้อ
ดู FC
ไปเลยไปเปลี่ยนเลย เป็นซาลาเปาเลยเจ้านะเจะดูหน้าเจ้าดินะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
ทำหน้าเบ่งกล้ามดูพี่ได้เหมือนมาก
ผมว่าคนอื่นเขาก็เฉยๆอยู่นะ
แค่แนวสุดแล้ว
กินหมูวันนี้ก็เฉยๆกันอยู่นะร่างกาย
อันนี้ไม่พอปัวเลย
กินวันเดียวพี่ไหนแล้วยังไงบ้างมีใครไปกับเราบ้าง
พอดีว่าพี่บ่าวกำลังอยู่ในหมวดพักผ่อนอยู่
อ๋อ
พี่บ่าวก็เลยบอกว่าไปก่อนเลยเราเอาไปเท่านี้ก่อนเนาะดูก่อนเนาะ
ค่ะ
เซิร์ฟดูก่อนถ้าเกิดเขายังขาดเหลืออะไรอีกก็ค่อยว่ากันใหม่นะเป็นผู้ป่วยติดเตียงหรือว่ายังไงเรายังไม่รู้เลย ขอไปดูหน้างานก่อน ไปดูก่อนว่าบ้านเขาเป็นยังไง มีอะไรที่เราพอจะช่วยเหลือได้ไหมเนาะ
ใช่
ตอนนี้ก็คือเอาไปดูก่อน
ไปเห็นก่อน
ไปให้เห็นก่อน
เราก็ยังไม่เคยไป ไม่เคยเห็น
เราก็พอดีว่างด้วยเนาะเราก็ว่างๆอยู่พอดีเราก็อาจจะแวะไปดูหน่อยสักหน่อยก็ดี
นะคะทุกคนล่าสุดเราก็จะ
เกือบใจโซ่
เดี๋ยวเป็นนิ้ว
เกือบใจโซ่
ทีมงานเราก็สาระไม่ค่อยมีเท่าไหร่เนาะเอ้ยยา
เป็นเลย
อะไรนะปอนทำไมไปนั่งอะไรมา ฮะ
หัวเจ้าดิตอนไปซื้อผักอะเล่งน้ำทุกหลุมเลยมันก็กระเด็นกระเด็นเสื้อผ้าค่อยหมดเลย
ไหนอะ
ตัวทีไม่คาดฝันนิดหน่อยสิ
เลอ
เมื่อเรายืนฟังที่นายเพลินๆอยู่อยู่ๆมีอะไรไม่รู้มาขบขาผมตกใจ
โดนสันดาน
ผมก็เลยแบบนี้เลยโชคดีเขาอยู่ต่ำนะสิ
คลิปนี้ ประมาณนี้ค่ะสวัสดีค่ะ